ดีชาวพุทธแล้วก็สวัสดีคนตื่นธรรมทุกท่านวันนี้คลิปนี้จะพูดถึง พระเดิม นะไอ้คุณพระเดิม ที่มันออกมาทำคลิปบอกว่าการสวดศพหรือสวดบังสกุลเนี่ย ไม่มีประโยชน์เป็นบาปต่อพระกับคนจัดนะครับ อันไม่มีประโยชน์อะ คือกูไม่รู้กูไม่สน แต่กูทำแล้วกูสบายใจกูทำแล้วกูรู้สึกดีหรือการรู้สึกว่าทำเพื่อคนที่เรารักเป็นครั้งสุดท้าย จะได้กุศลจะได้บุญไม่ได้บุญกูไม่รู้แหละแต่กูมีความสุขแล้วคือแปลว่ากูได้บุญแล้วแหละกูรู้สึกดีแล้วคือแปลว่ากูได้บุญนะพระเดิมมึงเข้าใจไว้ด้วยพระจะได้บาปหรือจะไม่ได้บาปก็ช่าง แต่ เขาทำกันมานานแล้วมันเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนที่มันยังอยู่ มันทำให้คนยังอยู่รู้สึกว่า ใช้ชีวิตต่อได้ มึงเข้าใจหรือเปล่ามึงจะไม่ทำก็เรื่องของมึง มึงจะออกมาพูด หาพระแสงเหรอ กูถามหน่อยสวดมนต์ไม่มีประโยชน์และเขาบัญญัติบทสวดมาเพื่อ และตอนพระพุทธเจ้า สวรรคตอ่ะ กูไม่รู้นะว่าจริงหรือไม่จริงจากซีรีส์กูเห็นพระยืน แล้วก็เจ้าเมืองหัวเมืองเขาไม่ยืนไว้อะไรกันน่ะพระก็ยืนสวดอยู่นี่ คำบทสวดเนี่ยมันก็คือเหมือนคำพูดนี่แหละ คำสอนคำอวยพร บทสวดอะความหมายมันมีแต่กุศลทั้งนั้นแหละ แล้วการสวดงานศพอะสวดคำอวยพรการเปิดชะตาเปิดไม่ใช่เปิดชะตาดิการเปิดทางเหมือนกับเปรียบเสมือนว่าเปิดทางให้กับคนตาย ได้เดินไปต่อ ตรงไหนถูกเขาชี้แนะชี้นำให้คนตายรู้ว่าตรงไหนถูกตรงไหนผิดตรงไหนควรไปไม่ควรไป บทสวดมีอยู่แค่นี้ บทสวดมีเยอะแยะเลยแต่ความหมาย มันจะคล้ายๆกันหมดคือการสอน ให้ปฏิบัติให้ถูกให้ทำตัวให้ถูก หรือคำอวยสวดอวยพร มันเข้าใจหรือเปล่าพระเดิม มึงรู้นักมึงก็ อ๋อถ้ารู้แบบมึงบอกว่าพระไม่มีกิจในการไปสวด พระมีกิจแค่ทำอะไร ฝึกสมาธิฝึก เรียน ภาษาเรียนอะไรเนี่ยเรียนทำให้มันเก่ง มีแค่สองอย่างของกิจของสงฆ์เหรอ มึงไม่ใช่พระมึงก็พูดได้ดิแต่พระที่อยู่ในวัดเนี่ยเขาไปเดินขอข้าวโยมกินทุกวันน่ะเขาจะไม่ทำเพื่อประชาชนไม่ทำเพื่อโยมเลยฆราวาสเลยมันก็เป็นไปไม่ได้หรือเปล่าวะ คือพระเขาก็ยังมีความละอายไง พระยังรู้จักคำว่าบุญคุณไง ถึงต้องมีกิจพวกนี้ออกมาไง ทำไมเหรอบวชพระแล้วขอข้าวโยมกินแล้วก็นั่งอยู่แต่ในวัดนะไม่ต้องทำ หาธรรมแสงอะไรเลยเหรอ พอดีคนส่วนใหญ่เขามีจิตสำนึกด้วย ไม่เหมือนมึงไง มึงไม่มีจิตสำนึกอะ ไม่พระหาข้าวกินเองได้ไหมล่ะ จะได้ไม่ต้องไปทำอะไรเพื่อ ฆราวาสอ่ะ จะได้ไม่ต้องไปดูแลคนป่วยอ่ะ จะได้ไม่ไปทำให้ ขวัญและกำลังใจให้กับฆราวาสญาติโยมอ่ะ มึงเอาอะไรคิดว่ามึงศาสนาไหนกันแน่วะเนี่ย พุทธมันเป็นอย่างนี้กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว มีแต่พวกมึงนี่แหละผิดแผกออกมา การจะทำบุญใส่ซองอ่ะ จำเป็นด้วยเหรอวะ จะต้องรู้ว่าพระพอใจหรือไม่พอใจ มึงจำเป็นด้วยเหรอ มึงแคร์ด้วยเหรอว่าทำไปแล้วจะได้อะไรอ่ะ การทำบุญการช่วยเหลือคนอื่น การทำเพื่อคนอื่น มึงต้องหวังด้วยเหรอว่ามึงจะได้อะไรกลับมา ให้ประเดิม กูก็ไม่เข้าใจมึงว่ามึง พุทธจริงเปล่าวะ ฮะแล้วทำไมต้องมีพิธีศพอ่ะ พระพุทธเจ้า สวรรคตทำไมต้องมีพิธีศพล่ะ ทำไมเขาไม่ปล่อยให้มันเน่าล่ะ ทำไมคนตายต้องมีพิธีศพล่ะอ๋อคนตายปุ๊บก็ทิ้งเลยเหรอไม่ต้องจัดศพไม่ต้องจัดงานศพจัดอะไรให้เหรอ มันคือพ่อแม่เขามันคือญาติพี่น้องเขา สิ่งสุดท้ายที่เขาพอจะทำได้ทำแล้วเขารู้สึกดีทำแล้วเขาสบายใจจะหมดเงินหมดทองเท่าไหร่เขาก็ทำ ไม่มันผิดเหรอ อะไรของมึงวะพระเดิม